เอาละครับก็มาต่อกับ part ที่8กันต่อเลยแล้วกันนะจังหวะนี้ แหม part ที่แล้วนี่ไม่มี cutscene นะดิแต่ไปเอารูปจาก part ที่อยู่บนเรือมาก่อนนะจังหวะนี้ไปกันต่อเฮ้ย นี่ตัวที่อยู่บนเรือใช่ไหมเนี่ยฮะ ที่เราเผลอไปปล่อยมาเอามันมาทักทายแล้วมันก็ไปมันมามองหน้ามันก็ไปครับจังหวะนี้แล้วมันก็ส่งพวกลูกน้องมา ฆ่าเราอะซึ่ง เอาเฮ้ยเอาไม่โดนว้าวเมื่อกี้เฉียวหัวไปนิดให้ตายเถอะโอเคปาดคอไปที ตัวมันเล็กหรือผมกดไม่โดนวะ อันนี้น่าจะเป็นพวกลูกกระจอกของไอตัวสายพันธุ์ที่ว่าหายตัวได้นะไอ The Flash อะที่มัน วิบวับเร็วๆอะ นั่นแหละแล้วไปยืนเกาะอะไรกันทางนู้นคือออกมาซิ โอเคตายไปหนึ่งเอ้ยโอ้โหนึกจะโดดก็โดดมานะแกตกไปซะคือ ใจเย็นขออัดเน้นๆปืนนี้มันต้องยิงเน้นๆ เดี๋ยวอยู่ไกลๆต้องใช้ปืนนี้ เอ้ยเป้าใส่เดี๋ยวใจเย็น แหม่มีโล่นี่มันก็ดีจริงๆ โอเค เอาเฮ้ย เดี๋ยวมันมา เอาไปก่อน โอเค ยิงดักยิงดักโอเคตัวนู้นเหมือนจะระเบิดตัวเองเอ้ยแล้วตัวนี้มา เอาว่าวอีก ชอบทำให้ข้ากดผิดนะพวกแก มาแล้วยืนนิ่งทำไมไม่เดินมาเหรอ แต่มันยืนแบบงงงวย โอเคน่าจะตายไปแล้ว ไม่ เหมือนในตัวหัวหน้ามันเมื่อกี้มายืนมองอะไรเราสักอย่างนะหรือด่านนี้เราต้องเจอกับมันเนี่ยฮะ ยิงก่อนเหมือนที่กอริลล่า มา กระโดดกระโดดแล้วก็สักพักก็เจอกับมันเลยครับ ด่านนี้น่าจะต้องเป็นบอสอีกตัวหนึ่งงั้นเหรอไอตัว วาร์ปได้ตัว The Flash นะผมเรียกว่า The Flash แล้วกันนะเพราะมันฟุบฟับวิบวับได้นะฟุบฟิบฟุบฟิบอะไรงี้ โอเคไม่มีอะไรครับแถวนู้น ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๋ตรงนู้นมีกล่อง เฮ้ยชึบ โอเคได้ระเบิดมา2ลูกกับกระสุนอีกนิดหน่อย ขอดูสอดส่องให้ทั่วก่อนแล้วกันนะ อยากได้ตังค์อ่ะกระสุนนี่ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เพราะมั่นใจว่ายิงแม่นอยู่นะ โอเคไปต่อแล้วกันจังหวะนี้โมมาเยอะแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรำคาญซะก่อน สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ แหมเงียบ เชียบ โอเคตรงนู้นเหมือนจะมี option อะไรสักอย่าง ขอละครับ แหมอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไปต่อจังหวะนี้ นะทำไมมันเงียบวังเวงแปลกๆนี่ โอเคตรงนู้นมีของ แต่ยังใช้มุมแมลงไปเอาไม่ได้ มันเป็นมุมแมลงหรือดาวกระจายวะเนี่ยเอ้ยมาแล้วเหรอโอเคชึบชึบ เฮ้ยโอ้สองตัวเดี๋ยวกลางโล่โอ้ยสามเลยเหรอ ใจเย็น กระสุนค่าเคลือบสารมาแล้วสำหรับพวกแกมันก็คงเหมือนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สินะฮะ เปรียบเสมือนพวกแกเป็นแวมไพร์ เอา โอ้โหเฉาะหัวไปที หัวแตก เอ้ย เอาเฮ้ยกดผิดโอ้โหเสียดาย เสียระเบิดไปหนึ่งครับ กดผิดนะดิ ไม่มันใกล้มือครับตัวคิวบางที ไม่ใช่เอาใหม่ไม่เป็นไร ปึ๊บ ยิงต่อโอเค แม่ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวก่อน เข้าหัว โอเค อันนี้ โอเคใช้ได้ครับเป็นเอ้ย ยังไม่หมดอีกเลยเอ้านึกว่าหมดแล้วงั้นเจอนี่ระเบิดไปซะ แกน่ะ มีของให้เก็บไหมเอ่ยแถวนี้ ไม่มีนะ ตรงนู้นนะตรงนู้นก็ไม่มี โอเคงั้นก็ไปต่อยืม โอเคตรงนู้นก็ไม่มีเฮ้ยตรงนู้นมีโอเค ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยว ข้ามฝั่งไปก่อน เฮ้ย มาไม่ซุ้มไม่เสียง เอามันทำไมมันไหลผ่านตัวไปเลยเฮ้ยเมื่อกี้ผมปาโดนนะทำไมมันไหลผ่านตัวเอ๊ะ โอเคนี่แกโกงข้าใช่ไหมฮึขอใกล้ๆแล้วกันฮึโอเคหงาย ให้ตายเถอะเมื่อกี้ คุณผู้ชมเห็นผมใช่ไหมครับ มันปาผ่านไหลผ่านตัวไปเลยนะมันน่าจะบั๊กหรือโกงผมอะเมื่อกี้ โอเค option อีกแล้วเดี๋ยวไปขายอ้าวไม่ใช่ option ครับเป็น เงิน ตอนนี้เป้าหมายคือเก็บเงินได้ 40,000 นะ ซึ่งเราจะไปซื้อปืนเราจะไปเปลี่ยนปืนกลกันเราจะเอาอาก้าไปขายแล้วก็จะซื้อปืนใหม่มาใช้นะ ไม่รู้ดีกว่าเปล่าแต่มันราคาแพงมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจได้ นะนี่ข้างนอกนั่นเหรอ แหมเหมือนฝนจะตกนะตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยแหละความจริงก็ต้องรักษาสุขภาพทุกฤดูแหละช่วงนี้ยิ่งเป็นโรคโควิดอะไรเยอะแยะไปหมดนะช่วงนี้นะ โอเคก็รักษาสุขภาพกันด้วยแหละด้วยความหวังดีนะจากผมบอกไว้ก่อน ไม่มีอะไรเลยเหรอ ตรงนู้นมีวาล์ว เหมือนด่านที่แล้วหรือเปล่า จึ๊บที่เปิดไปแล้วแบบ เปิดไปแล้วน้ำมันจะไหลเหรอ อ๋อแล้วพอน้ำไหลเราก็จะใส่น้ำแข็งไปได้นะ ถ้าจำไม่ผิด จากที่ part ที่แล้วนี่ มั่วครับมั่วแล้วเลยรู้ว่ามันจะไปใส่ได้แต่มันจะเป็นเสาน้ำแข็ง เสาน้ำแข็งเอาไว้เป็นโล่ได้เป็นที่ cover ได้ เฮึบชึบ ระเบิดไปทีเอ้าไม่โดน เดี๋ยวขออีกที เฮ้ยยึบ เอาเลย เอาเลยโธ่แม่บังคับยากเวลามันแรง เอ๋เอาไงเดียวแล้วมันก็ไม่ยิงแล้วด้วยนะ ขอทีแล้วกัน ใกล้ๆมาตรงนี้ ออกเอ้ยเอามันย้ายที่เหรอ เอาเฮ้ยมั่วเดี๋ยวเอ้ยใจเย็น แม่ เฮ้ยชึบ ไม่โดนเอาโดนนี่หว่าแม่ปลาไปมั่วดันโดน ทีตั้งใจปลาเหรอไม่โดนโอเคยิงมันก็ได้วะ ปลาไม่โดนยิงเอานะยิงเอาปืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่ไม่ค่อยอยากจะขายเลย เอ้าอ๋อเมื่อกี้ปาไปแต่มันยังไม่ตายหรือไม่โดนไม่รู้แต่เนี่ยโดนแล้ว หลังแทบขาด โอเคมันวิ่งไปอีกสองยืมก่อน ชึบ ปาแบบโค้งวิถีโค้ง เอาไม่โดนอีกแม่มันบังคับยากจริงเฮ้ยมันมา เดี๋ยวเอาแต่ตรงนู้นโดน อะไรของผมวะเนี่ย เชบหมดเวลาจะตั้งใจปาหรือไม่โดนระเบิดไปซะระเบิดเวลาปามั่วๆโดนเดี๋ยวตรงนี้อีกตัว ชึบ หัวขาด หมดยัง เอ๊ะ เอ้ยตรงนู้นอีกตัวงั้นเหรอเอ้ยแล้วใครมันอะไรมันยิงเดี๋ยวไปยืมนี่ก่อนผมชักติดใจนี่ละ แหมมันแช่แข็งได้แบบชะงักชะงันเฮ้ยชึบ ระเบิดไปซะแก กดเริ่มเป็นแล้วครับ เฮ้ยแล้วใครมันยิง เฮ้ยมันมาจากไหนสองทางเดี๋ยวทางนู้นงั้นเหรอ ข้างบนงั้นเหรอ เอ๋ตรงนี้ก็ตายไปแล้วหรือว่าข้างบนนู้นอ๋อนั่นไงเห็นเป้าแดงๆแล้วเห็นขามันเป้าแดงๆเมื่อกี้ ฮะซุ่มเหรอแกฮะนี่ข้าเห็นแกแล้วระเบิดไปซะนี่ แม่พอกดเป็นแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะกดเป็นแล้วก็สนุกเลยครับทีนี้เฮ้ยบันเทิงล่ะงานนี้ เฮ้ยเชิบ แตกไปให้หมดพวกแก ตัวนู้นอีกตัว ไม่ทำอะไรเหรอไม่ทำอะไรกันข้ายิงนะหรือมันต้องรอให้เราเดินไปจุดนั้นก่อนน่ะ ตายไปซะ นะจังหวะนี้หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ เอ้ยเอายังเหรอมาไงแกเนี่ยฮะนึกว่าหมดไปแล้ว แตกไปอีกตัว อย่านะอย่าให้ข้าเล่นเป็นเดี๋ยวมันยังไม่หมดเอ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย มาหลังอีกแล้วงั้นเหรอเมื่อกี้ยิงไปแล้วนะนี่ ตายไปซะ เดี๋ยวไปดูก่อนแต่เหมือนยังได้ยินเสียงอยู่นะนี่ นี่ไงว่าแล้วยังว่ายังได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้เฮ้ยชึบปลาอัด ติดกับกำแพงติดกับประตูกำแพง โอเค อันนี้น่าจะหมดจริงแหละนะ แหม เริ่มปาเป็นแล้วครับผมเพิ่งรู้ไงโง่ตั้งนาน ว่ามันต้องแบบ โอเคไม่มีอะไรมันต้องรอให้แบบมันเหลืองมันเราต้องปาแบบเสริมแรงอ่ะต้องรอให้แถบเหลืองก่อนแล้วค่อยปา แล้วจากนั้นก็ ตายไหมเอาไม่โดนหลบมันหลบ ยิงเอาเฮ้ยว้าวเดี๋ยวใจเย็นนี่เอานี่ดีกว่าแน่นอนสุด ถ้าใกล้ๆนี่ต้องใช้ลูกซองเลยครับ work สุดแล้ว โอเคเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรว่าเลยลืมเลยมันต้องปาตอนแบบแถบเหลืองๆอ่ะนะแล้วก็กดคลิกตรงไหนก็ได้มันก็จะระเบิดให้เรานะหลังจาก ไปเรียนรู้มาประมาณ2 part ได้ กดเป็นสักที โอเค ก็ยังไม่มีอะไรให้เก็บ อ๋อนี่ไง ขอละครับกระสุนปืนสินะใช่ด้วย แม่แล้วทำไมเอ้าเฮ้ยตรงนี้มีร้านค้าด้วยนะ แม่ทำไมเมือกมันเยอะแถวนี้ เมือกมันเยอะมากครับแถวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง แต่จังหวะนี้เอ้ยตรงนี้มีของ ปึ๊บ โอเคขอเงินนะ ไม่ได้เงิน จึ๊บ เอากล่องโอเคปึ๊บ ไม่ได้เงินว่าจะเอาว่าจะให้เงินจะได้ไปเข้าร้านค้าโอเคจังหวะนี้ขอมาดูของก่อนแล้วกันนะ มีอะไรบ้าง 29,000 ขาดอีกนิดเดียวก็จะ 40,000 แล้วนะ เพราะงั้น ขายนี้ก็จะได้ 39,000 แล้วขายนิดหน่อยก็ได้อีก 40,000 ก็ได้แล้วนี่หว่า ใช่ไหม ได้แล้วนี่ ใช่ ยังไม่ <coughs> ขออภัยก็ยังไม่มีปืนใหม่ครับสำหรับด่านนี้ตอนแรกนึกว่าจะให้ปืนใหม่มา ทุกด่านทุกด่านโอเคยังไม่มีปืนอัปเดตใหม่งั้นเราก็ขอ ซื้อปืน 40,000 นั่นก่อนแล้วกันนะ และสิ่งที่จะขายก็นี่ขายนิดนึง เอ้ายังไม่ถึงอีกเลย งั้นขายนี่ก็ได้ไม่ค่อยได้ใช้40,000 แล้ว Double Shot ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ Double Shot
I appreciate your business.
ขายไป ก่อน เอาเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเกือบกดผิดให้ตายเถอะ เอ้ยโอเคอันนี้แม่ เมาส์มันชอบลั่น โอเคอันนี้ถูกต้อง
Good choice.
อัปเกรดเลยครับจังหวะนี้นะ ที่คิดไว้ก็น่าจะไปอัพ fire rate ไหมแล้วก็ความแม่นยำนะ แต่อันนึง ไม่รู้จะอัพอะไรดี เจาะเกาะอย่างนั้นนะหรือว่าจะเอาเป็น ไม่รู้อะเดี๋ยวอัพนี่ไปก่อนสองอย่าง ฮะ อีกอันนึงนี่ก็เป็น fire power Fire power ไหมจะได้ยิงแรงขึ้น เพราะดูหลอดมันหลอดความแรงมันยังน้อยอยู่เลยนะขอเพิ่มแรงสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ ส่วนเดี๋ยวถ้าไปเจอไอ้ unlock ช่องให้อัพเพิ่มเดี๋ยวค่อยมาอัพ กระสุนอีกอันหนึ่ง มันจะได้แบบเอาไม่ใช่อันนี้นี่หว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก่อน จะ ได้กระสุนมาก
Hey, it's Yankee Doodle.
ขึ้นอะไรอย่างงี้
He's come to town.
นะ โอเคน่าจะได้แล้ว40,000ที่ต้องการ คุ้มไหมเนี่ยไม่รู้นะแต่ผมว่าลูกซองมันก็แรงอยู่หรอกแต่ผมอยากลองด้วย ไง
So, you've come to know how capitalism really
นะ ว่าแบบ มันจะดีไหมเห็นปืนมันราคาแพงไงมันก็น่าจะดีหรือเปล่า อย่างอยากจะเปลี่ยนปืนนี้ไปใช้เป็นเปลี่ยนจากอาก้าไปใช้เป็นปืนอื่นด้วยนะ ก็ลองดูครับไม่รู้อะลองไปก่อนนะเผื่อมันจะ work รู้อะจังหวะนี้ก็ขอไป test ก่อนแล้วกันถ้าไม่ดีไงเดี๋ยวค่อยกลับมาใช้ปืนลูกปืนเดิมนะลูกซองปืนเดิมโอเค เอา cutscene เลยเหรอแม่ไม่ได้เจอ cutscene นาน ที่นี่ที่ไหนแล้วนี่เอาเฮ้ย ยาโก้ ทำไมไงถูกจับมาไว้ตรงนี้คนเดียวเนี่ยฮะ เอาเฮ้ยผมเพิ่งรู้มันขยับได้ ขยับเมาส์ตอน cutscene ได้ด้วยงั้นเหรอ
Yargo!
ยาโก้
You alright?
นายปลอดภัยดีใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะอ้าวเงียบ เอ๊ะแหมแล้วจะข้ามไปยังไงเนี่ย ทางขาดครับ
Yargo!
ยาโก้ ฮัลโหล เอาเฮ้ย เอาไอ้เดอะแฟต มนุษย์ ดัดแปลงเฮ้ย นี่มัน
This one is very old.
สิ่งนี้มันเก่าแก่มาก ฮะอยู่มานานเงี้ยเหรอ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเลยเลยโอ้ย เย้ย แม่ดูเหมือนว่าได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาลุยโอเค ถ้าเป็นอย่างที่คิด ตรงนี้คือลานบอสนะแล้วอะไรมัน วิ่งวิ่งอยู่ตรงนู้น เอ๋อย่าบอกนะว่า มาแล้วครับ boss fight เอ้ยโอ้ยแม่แล้วมันหายตัวได้ด้วยเนี่ยสิเราต้องฟังจากเสียงนะรู้สึก ใช่ไหม ถ้ามันมองไม่เห็นอย่างนี้ก็ต้องฟังจากเสียงนะ โอเคต้องนู้นอ๋อเป็นถังไนโตรเจนเหลวเคลื่อนที่งั้นเหรอยืมหน่อย เฮ้ยนี่แน่ถ้าเป็นอย่างที่คิด อ้าวเฮ้ยโอ้โหได้ผลดีกว่าที่คิดอ้าวติดอย่างงี้ <laughs> เป็ดโจรเอ๊ะอ้าวหายอีกแล้ว ไม่ โดนไหมนี่ เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยชึบเอามันหลบเหมือนกัน ไม่ ตรงนี้งั้นเหรอเดี๋ยวก่อน แต่ผมชักติดใจไอ้น้ำแข็งแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวมันไม่มีเวลาให้เราไปนี่เลยครับไหนจะต้องมาสลับ ใช้มุมแมลงไหนต้องไปสลับลองใช้ปืนกลเพราะปืนธรรมดาน่าจะเบาไปนะจังหวะนี้ โอเคไม่รู้อะ ข้าปล่อยให้แกเดินมาก่อนแล้วกัน ข้ามีนี่ก็อุ่นใจนี่มันยึดได้งั้นเมื่อกี้ลองปาไปมั่วๆดูได้ผลเฉย แม่เสียงมัน รอบๆหูผมเลยนะนี่ โอเคขออนุญาตเงียบฟังมันแป๊บหนึ่งแล้วกัน แหมอันนี้ก็หมดเร็วเหลือเกิน ออกมาสิ แหม ออกมายังไง รู้อะปาไปมั่วก่อน เฮ้ยเอาเฮ้ยโผล่ใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยวนี่ เฮ้ยหลบ แม่มันไม่ปลดประกาศให้ผมแบบ ใช้อีกปืนหนึ่งเลย นะ เนี่ยไม่รู้อะยิงไปก่อนแล้วกันเอานั่นเลือด ไว้ชึบนี่ลองใช้นี่เลยก็ได้ยิงไปเลยฮะขี้เกียจ ปาไอ้นั่นแหละ น้ำแข็งแล้วนะ นี่ เฮ้ยเสียงมาเสียงมา นู่นนู่นยิงก่อน ปืนธรรมดาก็ได้ปืนธรรมดาเราก็ดี นะ จังหวะนี้ โดนไหมไม่โดนโอ้ย ตกใจ โอเคติดมันติดครับขอเน้นๆเนี่ยต้องการเอากระสุนหมดพอดีงั้นเอานี่ก็ได้ ตายไหมแม่ระเบิดกว่าจะระเบิด ยิง ยิง แม่หายอีกแล้ว นู่นนู่นไงจึ๊บหลบก่อนตั้งหลักอุ้ยมันอะไรมันปาระเบิดได้ด้วยเหรอ เสียงอะไรตุ้มๆเมื่อกี้เอ้ยชึบหลบ เอาปืนนี้ก็ได้วะ ปืนนี้ผมก็อัพมาดีอยู่อะ ปึ๊บ โอเค ยังไงยึดติดไปซะติดไปซะแกขอเน้นๆนะระเบิดปาไปที นะเฮ้ยเดี๋ยวโดนระเบิดตัวเองนี่ เอาเมื่อกี้ระเบิดไม่โดนอีกแล้วให้ตายเถอะ เอานี่ก็ได้วะ วันนี้ เอาเฮ้ยมันขึ้นแดงแล้วเหรอจบเร็วจัง เก่งแต่หายตัวแหละแกเฮ้ย เลือดน้อยเหลือเกินนะไม่เหมือนพี่ลูกพี่กอริลล่าเลย ลูกพี่กอริลล่านี่อึดดีนะ ตัวนี้นี่แป๊บเดียวเอง ยากแค่ตอนที่มันหายตัวเนี่ยครับ หรือกระสุนผมแรงก็ไม่รู้นะเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยได้ skill ใหม่ครับ กดโฮอีเพื่อแบบหายตัวอะไรงี้ เฮ้ย นี่ไงเฮ้ยหายตัวได้ครับ ไม่ ได้ skill เหมือนมันเลยนะเหมือนพอเราฆ่าบอสได้ก็จะได้ skill ของบอสตัวนั้นมาเหมือนที่เราฆ่าไอ้ลูกพี่กอริลล่าคอลอสซัสนั่นน่ะ ก็ได้ skill โล่มานะพอฆ่าไอ้ตัว The Flash นี้ได้ก็ได้ skill หายตัวได้นะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเผื่อเอาไปไว้แบบ หลบเข้าไปแบบ ยิงหลังมันได้ โอเคตรงนี้ผมสงสัยไงว่ามันออกปลาไม่ได้นะหรือมันต้องใช้ไอ้ที่มันเลื่อนๆนั่นน่ะอันเดียวแหมแล้วมันก็ยากเหลือเกิน ไหนจะต้องสลับปืนไหนจะต้องอะไร แหม ตัวนี้นี่มัน ข้าก็นึกว่าเจ้าจะเก่งกว่านี้ข้าอุตส่าห์คาดหวังแกไว้อยู่นะ แหมมันเก่งแค่หายตัวครับแล้วก็ทำเสียงแบบแปะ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 เดินบนน้ำ โดนน้ำแข็งยึดมาก็จบแล้วนะ โอเค 4 5ประมาณ6วิ ในการหายตัวแล้วนี่อะไร อ๋อเหมือนกล้องมันจะตรวจจับเรางั้นเหรอโอเคพอเมื่อประตูเปิด โอเคงั้นต้องใช้อย่างนี้ หลบกล้องปุ๊บหายตัวแล้วรีบวิ่งเข้าไป เป็นการหลอกกล้องนิรภัย แน่โอเครู้เรื่องยิงกระทิงได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ไปต่อแล้วกันจังหวะนี้นะ มาไปต่อ นะ ชึบอ้าวคัตซีนแล้วเหรอ แล้วลุงก็ยังไม่ตื่นหรือตื่นแล้วเนี่ย เฮ้ยนายเดินไหวไหมเนี่ย
I lost my
ฉันทำไปฉันหายเอ้ามันจะมาห่วงไปอีก เอ้าเฮ้ย เสียงนี้แล้วงั้นเหรอ มีอะไรงั้นเหรอ โอ้ย หูวิง
Wait!
เดี๋ยวก่อน
This injection!
เรื่องยานั้นฉันต้องบอกนายก่อนว่า ฮะอะไร ยกมือเฮ้ย อันเป็นนอก หนีไปวิ่ง ให้ตายเถอะ กำลังรออยู่เลยเอ๊ะ ทึบทึบ แม่ มันปัดทิ้งเหมือน ปัดแมงวัน โอ้โห สู้ไหวไหมเนี่ยหรือต้องเจออีกหรือคงไม่หรอกมั้ง โอ้โหสู้ไม่ได้ด้วยครับ พละกำลังเรายังด้อยกว่า พอได้แล้วเหรอนะ เอาลุง
If it's the last thing I do.
นั่นคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำนะ
Are you so
แน่ใจงั้นเหรอ
I think now is the time to show
ฉันคิด ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่จะแสดงให้นายเห็นแล้วล่ะนะ
I think you've changed enough
เพราะว่าฉันคิดว่านายน่าจะพอเข้าใจอะไรๆมากขึ้นแล้วนะ
to understand. Here is my throat, begging to be cut.
ฉันก็อยู่นี่แล้วไงล่ะ ฆ่า ฉันไปเลยสิฮะ ใจเย็น เฮ้ย เอา ฆ่าไม่ได้งั้นเหรอแล้วทำไม มีปวดหัวคู่ ใช่ ตอนนี้นายเริ่มจะเปิดใจแล้วสินะ เอา ฉีดอะไร ฉีดสาร เพราะสิ่งนี้แหละฉันถึงมาที่นี่ เอ๊ะว่างั้นไหม
You
นายและฉัน
brothers,
เราเป็นพวกเดียวกัน
birthed for the same purpose,
เกิดมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน
by the same string.
เชื่อมโยงด้วยสายสัมพันธ์เดียวกัน
I had the same
นายน่าจะรู้ไว้นะ
same
ฉันก็เคยฉีดไอ้นี่เหมือนกัน เคยบกพร่องเหมือนกัน
This would
พวกมันปลูกฝังเราเพื่อรอวันที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นยังไงล่ะ
What did you do?
นี่แกทำอะไรลงไปวะเนี่ย
Go.
ยาโก้ อ้าว
Such a
ช่างน่าเสียดายซะจริง ฮะอะไรเสียดาย อ้าว นี่นายน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะ อ้าวเราไม่นอนปากหวองั้นตาเหลือกด้วยอ้าวเฮ้ย เอ๋อ้าวมาโผล่ที่ไหนกันนี่ ห้องผ่าตัดงั้นเหรอ
Hayden!
เฮเดน
Hayden!
เฮเดน หืม เกิด อะไรขึ้นงั้นเหรอ
What happened? They left you for dead.
พวกมันทิ้งไว้ให้นายตายยังไงล่ะ
I laced your booster with Enfion,
ฉัน ผสมสารกระตุ้นของนายกับสาร
but I think I flushed it out.
เอนฟิ ออนยังไงล่ะคิดว่ามันน่าจะถูกล้างออกไปหมดแล้วซะอีก
You poisoned me?
นายวางยาพิษฉันงั้นเหรอ
To warn you,
ฉันพยายามเตือนนาย แล้วมันไม่มียารักษาสำหรับเจ้าเ
no one has cure for this.
ชื้อร้ายนี้และอาการของ
And the state you're in.
นายใน ตอนนี้หรอกนะ
I think it's exactly what the ED wanted.
ฉันคิดว่านี่มันคงเป็นสิ่งที่เอดี ต้องการ
I spiked the booster
ที่ฉันไม่อยากให้นายฉีดยานั่น ก็เป็นเพราะ
because I figured you'd turn out like Messner.
ฉันกลัวว่านายจะเป็นเหมือนกับไอ้บ้าเมสเนอร์ นั่นไงเพราะเขา
He had the same shots, the same infection.
ฉีดยาตัวเดียวกัน ติดเชื้อเหมือนกัน ใช่พวกเราคล้ายกันมากเลยนะ
Yeah, we're two peas in a pod. No,
ไม่ สำหรับนายมันต่างออกไป
it's different for you. You have changed.
นายเปลี่ยนไปนายคือ
You are...
เสียงอะไร
It's out there.
มันอยู่ข้างนอกนั่น
What? What is?
อะไรฮะอะไรอีก
Messner's armored thing?
ไอ้เพื่อนเต็มชุดเกราะของไอ้เมสเนอร์นั่นเหรอ
Let it come. I can't stop it.
เอาเลย ผมไม่สามารถหยุดมันได้อยู่แล้ว
But you can.
แต่นายทำได้นะ
I've been monitoring this place.
ได้ตรวจสอบที่นี่อย่างละเอียดเลยแหละ นายจำไปชุดนั้นได้ใช่ไหม
Remember that suit? I think this is where he got his.
ฉันคิดว่า มันเอามาจากที่นี่แหละ ที่นายอยู่ตอนนี้อะไร
You are in Vossloh.
was Rose ยังไงล่ะ was Low
He is opening the cages.
มันกำลังเปิดกรงขังแล้ว โอเค ถ้ามันเปิดกรงขังแล้ว เราก็ต้องพร้อมลุยสินะ ไม่ ปืนสวยนะลุง อ้าว
I'll take care of it.
เดี๋ยวผมจัดการพวกมัน เองชุดนั้นอยู่ที่ไหนอะฮะ
Where's the suit? Sub basement.
มันน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินนะ ซึ่งมันน่าจะได้รับการป้องกันอย่างดีเลยแหละ ฉันจะเปิด airlock ให้จากห้องรักษาความปลอดภัยแล้วกันนะ
Okay,
โอเค
don't head there until I've drawn them off.
งั้นอย่าเพิ่งไปไหนจนกว่าผมจะล่อพวกมันให้ออกไปให้หมดก่อนแล้วกันนะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะลุง โอเค อุตส่าห์ไปช่วยมา อย่าเพิ่งรีบหายไปไหนอีกแหละ โอเค ก็สำหรับ Dark Sector part นี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะ เราจะมาต่อ part หน้าเลยแล้วกันนะ ถ้าดูมาถึงตรงนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเนอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ แหมลิ้นเกือบจะพันกันอีกแล้ว เอาสักหน่อย เจอกัน